เรื่องที่เอ็งถาม เรื่องบ้านที่อยู่แล้วไม่สบายใจนะหรือ มันมีอยู่จริงนะ ไม่ใช่เรื่องผีสางเทวดาที่ไหนหรอก แต่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่านั้น เพราะมันมองไม่เห็น ขยับเข้ามาใกล้ๆสิ เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง มีอยู่เคสหนึ่ง นานมาแล้ว น่าจะช่วงปี 1920 นู่นเลย ครอบครัวหนึ่งย้ายเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ทรงวิกตอเรียน สวยมาก สวยจนใครเห็นก็ต้องอิจฉา แต่พอเข้าไปอยู่ได้ไม่กี่วัน ความสวยงามนั้นมันกลับกลายเป็นกรงขัง เอ็งเคยรู้สึกไหม เวลาเดินเข้าบ้านใครสักคนแล้วขนลุกซู่โดยไม่มีสาเหตุ เหมือนมีสายตาจับจ้องมาจากมุมมืด ตั้งที่เปิดไฟสว่างโล่ บ้านบางหลังไม่ได้มีผีหรอก แต่มันป่วย และมันกำลังทำให้คนในบ้านค่อยๆเป็นบ้าไปทีละคน ครอบครัวที่ข้าเล่าให้ฟัง ตอนแรกพวกเขาก็มีความสุขดี แต่ผ่านไปไม่ถึงเดือนแม่ของบ้านเริ่มเปลี่ยนไป นางเริ่มซึมเศร้า ปวดหัวข้างเดียวตลอดเวลา แล้วก็เริ่มได้ยินเสียงเดิน ตึกตึกตึก บนชั้นสอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ มันไม่ใช่แค่เสียงนะ บางคืนนางบอกว่า นางเห็นเงาดำร่างใหญ่ ยืนอยู่ที่ปลายเตียง จ้องมองนางด้วยสายตาที่ว่างเปล่า จนกระทั่งนางกรีดร้องออกมา ไม่ใช่แค่แม่นะ ลูกๆก็เริ่มเป็น เด็กๆหน้าซีดลงทุกวัน ไม่ค่อยอยากกินข้าว แล้วก็เริ่มฝันร้าย ฝันเห็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆว่ามีคนจะมาทำร้าย ลองนึกภาพดูสิ บ้านที่ควรจะเป็นวิมาน กลายเป็นนรกบนดิน ต้นไม้ในบ้านที่เคยเขียวชอุ่ม อยู่ดีๆก็เหี่ยวตายไปทีละต้น ทีละต้น เหมือนกับว่าอากาศในบ้านนั้นมันเป็นพิษ ถ้าเอ็งตื่นมากลางดึกแล้วขยับตัวไม่ได้ เหมือนมีผีอำ เอ็งจะทำยังไง ครอบครัวนั้นเจอกันทุกคน อาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เหมือนมีใครมานั่งทับ พวกเขานึกว่าโดนของหรือโดนผีเจ้าที่เล่นงาน แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นบ้าน มันโหดร้ายกว่าผีเยอะ เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่ เมื่อพ่อของบ้าน ผู้ชายที่แข็งแรงที่สุด เริ่มเห็นภาพหลอนบ้าง เขาเห็นกำแพงบ้านขยับได้ เห็นเฟอร์นิเจอร์เลื่อนที่เองต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นใครๆก็ว่าบ้านนี้ต้องคำสาปแน่ๆ หรือไม่ครอบครัวนี้ก็เป็นบ้ากันยกครัว พวกเขาเกือบจะย้ายหนีอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้เจอกับผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ถือไม้กางเขนมา แต่เขาถือเครื่องมือวิทยาศาสตร์เข้ามาแทน คนสมัยนั้นเขายังไม่ค่อยรู้จักสิ่งที่เรียกว่านักล่าผีแบบวิทยาศาสตร์หรอกนะ แต่ชายคนนี้เขาสงสัย เตาผิงเก่าแก่ที่อยู่ในห้องโถงกับเตาทำความร้อนในห้องใต้ดิน เขาเดินสำรวจไปรอบๆ ไม่ได้สวดมนต์แต่ดมกลิ่น แล้วก็สังเกตเขม่าสีดำๆที่เกาะอยู่ตามขอบหน้าต่าง เอ็งรู้ไหมเขาเจออะไร เอ็งเชื่อเรื่องผีถ้วยแก้วไหม หรือเชื่อเรื่องวิญญาณอาฆาต แต่สิ่งที่ฆ่าคนได้เงียบที่สุดไม่ใช่วิญญาณ มันไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และไม่มีเสียง มันคือเพชฌฆาตเงียบ ที่ลอยฟุ้งอยู่รอบตัวเองตอนนี้ก็ได้ สิ่งที่เขาเจอคือ เตาทำความร้อนในชั้นใต้ดินมันชำรุด ท่อระบายควันมันรั่ว รั่วนิดเดียว แต่มันปล่อยก๊าซชนิดหนึ่งออกมาสะสมในบ้านทีละน้อยทีละน้อย เจ้าก๊าซนี้ชื่อว่าคาร์บอนมอนอกไซด์ เอ็งอาจจะเคยได้ยินชื่อมันแต่นึกภาพไม่ออกใช่ไหมว่ามันน่ากลัวยังไง มันเข้าไปจับเม็ดเลือดแดงแทนออกซิเจน ทำให้สมองขาดอากาศ ช้าๆ พอสมองขาดออกซิเจน มันก็เริ่มรวน อาการเริ่มแรกคือปวดหัว ซึมเศร้า พอหนักเข้าสมองส่วนการมองเห็นกับการได้ยินก็ทำงานผิดปกติ มันเลยสร้างภาพหลอนขึ้นมา สร้างเสียงฝีเท้า สร้างเงาดำ ที่น่าเศร้าคืออาการผีอำหรือขยับตัวไม่ได้ ก็คืออาการของกล้ามเนื้อที่ไม่มีแรง เพราะขาดออกซิเจน ผีที่พวกเขากลัว คือสมองของพวกเขาเองที่กำลังร้องขอชีวิต เคยได้ยินเสียงฮึมต่ำๆที่หาต้นตอไม่เจอไหม เสียงที่ทำให้ใจสั่น วิววิว เหมือนจะหน้ามืด นั่นอาจจะไม่ใช่แค่เสียงรบกวน แต่มันคือคลื่นความถี่ที่ตาเองมองไม่เห็น คลื่นที่ทำให้เองเห็นผี ทั้งที่ไม่มีผี นอกจากการรั่วของก๊าซพิษแล้ว ยังมีอีกเรื่องที่ข้าอยากเล่า เรื่องของเสียง มีวิศวกรคนหนึ่งชื่อวิกแทนดี้ แกทำงานอยู่ในห้องทดลอง แล้วจู่ๆแกก็รู้สึกกลัว กลัวแบบไม่มีเหตุผล เหงื่อแตกขนลุก แล้วหางตาแกก็เห็นสีเทาๆวูบวาบ แกนึกว่าแกเจอดีเข้าแล้ว แต่พอแกหันไปมองตรงๆ ก็ไม่เจออะไร แต่แกเป็นนักวิทยาศาสตร์ แกไม่เชื่อเรื่องผีง่ายๆ แกสังเกตว่าดาบฟันดาบที่วางอยู่บนโต๊ะ มันสั่น สั่นเบาๆทั้งที่ไม่มีลม แกเลยค้นพบว่าพัดลมระบายอากาศตัวใหม่ที่เพิ่งติดตั้ง มันส่งคลื่นเสียงความถี่ต่ำออกมา ความถี่ 18.98 เฮิรตซ์ จำตัวเลขนี้ไว้นะ 18.98 รู้ไหมว่าลูกตาของคนเรา มันก็มีจังหวะการสั่นของมันเอง และถ้ามีเสียงจากภายนอกที่สั่นตรงกับลูกตาพอดี อะไรจะเกิดขึ้น ภาพที่เอ็งเห็นจะบิดเบี้ยว แสงจะกลายเป็นเงา และเงาจะกลายเป็นปีศาจ คลื่นเสียง 19 เฮิรตซ์เนี่ย หูคนเราไม่ได้ยินหรอก แต่มันไปสั่นพ้องกับลูกตาของมนุษย์พอดีเป๊ะ พอตามันสั่น ภาพที่ส่งไปสมองมันก็เบลอ สมองเลยพยายามเติมเต็มภาพที่หายไป และสิ่งที่สมองมนุษย์ถนัดที่สุดคือการสร้างภาพหน้าคน หรือรูปร่างที่คุ้นเคยในความมืด นั่นแหละที่มาของผีในห้องทดลองของนายวิกแทนดี้ ย้อนกลับมาที่คำถามของเอ็ง บ้านที่อยู่แล้วไม่สบายใจ บางทีมันอาจจะเป็นพัดลมเก่าๆที่หมุนผิดจังหวะ หรือท่อแอร์ที่สั่นเบาๆตลอดคืน หรือราดำที่ซ่อนอยู่หลังวอลเปเปอร์ปล่อยสปอร์พิษให้เอ็งสูดดมจนประสาทหลอน สิ่งแวดล้อมพวกนี้แหละคือผีตัวจริง คืนนี้ก่อนเอ็งจะหลับ ลองฟังเสียงในห้องนอนดีๆสิ ได้ยินเสียงหึ่งๆของแอร์หรือเสียงพัดลมคอมพิวเตอร์ไหม แน่ใจเลยว่าเสียงนั้นไม่ได้กำลังปั่นหัวเอ็งอยู่ หรือว่าที่เอ็งรู้สึกว่ามีคนมอง มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก โลกนี้นะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตายไปแล้ว แต่มันคือร่างกายและสมองของเราเองนี่แหละ ที่เปราะบางเหลือเกิน แค่อากาศเปลี่ยน แค่เสียงเปลี่ยน ความจริงตรงหน้าก็บิดเบี้ยวจนกลายเป็นฝันร้ายได้ ครั้งหน้าถ้าเอ็งรู้สึกกลัวในบ้านตัวเอง อย่าเพิ่งหาพระ ลองเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทดูก่อน บางทีผีอาจจะหายไปพร้อมกับสายลมก็ได้